พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี นะคะ โดยที่วันช้างไทยเนี่ยมีความสำคัญมาก เนื่องจากช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ก็ เกือบเกือบจะพันปีแล้วนะคะ ช้างทางสายพันธุ์แอฟริกานิดหน่อยนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราถือว่า เป็นการจัดกิจกรรม เราก็เพื่อจะที่จะให้ความสำคัญกับสัตว์ เพราะว่าช้างเนี่ยไม่ใช่มีความสำคัญแค่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ปัจจุบันนี้ในระบบ
ใช่แล้วนะคะ ปกติแล้วช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารกินหญ้ากินกล้วยนะคะผักผลไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่เราเสริมให้กับพวกเขานั่นเองนะคะอ่ายื่นป้อนได้เลยนะคะ มีทั้งหมดสามเชือกด้วยกัน น้องหางแดงนะคะเค้กนะคะให้กับช้างนะคะ แล้วก็ให้น้องๆนักเรียนนะคะ ประชาชนนะคะที่มาเที่ยวสวนสัตว์นะคะได้ มอบนะคะ อาหารให้กับช้างของเราในวันนี้
แล้วก็ได้ลุ้นของรางวัลได้ของรางวัลกันไปยังทีนี้ได้ไปแล้วได้ไปแล้วอยากได้อะไรอีกไหมคะ ถ้าอยากได้จดเบอร์โทรสำหรับตรงนี้นะคะเรามีกิจกรรมการทำอาหารให้เยแนทนะคะเป็นพี่ช้างที่อยู่ที่นี่นะคะรับได้เลยเดี๋ยวผสม นี่แหละ มันเป็นแป้งเปียกค่ะมันเป็นมันเป็นแป้งมาค่ะที่สนใจในการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะคะเรามีทั้งตัวอย่างการทำกิจกรรมกิจกรรมสาธิตนะพืชผลออกมาให้เราได้
นั่นแหละค่ะ
สามารถไปปรุงอาหารได้เลยนะคะ
โชว์อาหารไปด้วยเลยลูกเออ
แล้วก็สำหรับตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปป้อนคุณยายแต่ทีเนี้ยค่ะ
อ่า ที่ช้างบอกแล้ว
คุณยายเขาก็จะ แกก็จะค่อยๆกินกินช้า
อ่าเล็กไปจองไหมคะการ adoption นะคะสามารถมาซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะคะมีของแจกให้ด้วยนะคะเชิญได้เลยนะคะ
มีอีกมีอีกอย่างอะไรหวานหวานเป็นแท่งๆหวานหวาน อ่าถูกต้อง
ต่อรูปเสือต่อรูปเสือดูสิ
เนี่ยอันเนี้ยเกิดมาสงครามโลกเลยอะ ว่าหลังนายเล็กว่าหลังนายเล็กจะไปไหนพี่จะไม่ไปเดี๋ยว
นะคะคุณครูคุณครูลองให้น้องมาเล่นได้มีตัวเสือมีรูปเสือมีรูปยีราฟลองดูสิอ่า